สวัสดีครับ ผมนายวัฒนัยศาสนา
ผมวีรพัฒน์ หงส์วิไลครับ
เราสองคนเป็นตัวแทนจากกลุ่มหัตถกรรม คณะวิทยาลัยการเมืองการปกครอง มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมการทอผ้า ที่ ศูนย์การเรียนรู้แม่อุไรบ้านหนองเขื่อนช้างกันนะครับ
ไปดูเลยครับ
ครับ
วันนี้เราก็ จะมาดู ในขั้นตอนที่ก่อนที่เราจะ นำเส้นไหมไปทอเป็นผ้าไหมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณยายคุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อแตนจ้า
ชื่อแตนคุณยายแตนนะคะ ก็ วันนี้เรามาดู อันนี้เป็นตัวบี้ใช่ไหมคะคุณยาย
ตัวบี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไข่ อันนี้บี้
อันนี้ไข่มัน
จ้า
จ้ะเราจากไข่นี่เขามัน
มันจะมาเป็นตัวมอนมันจะแตกเป็นตัวมอน
อ๋อ ตัวขึ้นหนอนเห็นป่ะจ๊ะ
จ้านั่นแหละ
ขึ้นหนอนเดี๋ยวพอตายมากมันจะมาเป็น
ใหญ่มามันจะมาเป็นตัวนั้นเป็นอันนั้นเป็นอันนั้นแล้วมันที่มาออกเป็นอันนี้แล้วมันก็ที่ออกเป็นอันนี้ไข่แล้วไข่ก็จะแตกมันโตกันวนกันยังที่แม่ลูก
จ้ะ อ๋อ อ๋อจ้ะอันนี้ใส่ได้ป่ะนี่จ้ะ
ไปได้
ยังใส่ได้โตถึงโตมันตายแต่ว่า
ตัวมันตายมันบอกมันคือสาวใดแต่ว่ามันเหมือนมูเลยว่าสาว
อ๋อ อ๋อก็ได้ต้องทำมันก่อน
ขามูจะก่อนขามูพี่คือละมูพี่คือละ
อ๋อจ้ะก็คืออันนี้ก็ยังใส่ได้คือเรา
เห็นไหม จ้าต้องใช้
แล้วอันเป็นอย่างมันคือแบบ มันบ่แตกมันบ่อย่าง
มันห่อนมันบ่ไข่มันสิตายนะจ้ะ
อ๋อมันห่อนแห้งมันเลยแตก
เอามันห่อนแห้งมันเลยบ่ไข่มันเนี่ยมันตูมันก็สิตายยังเสียเอาไว้มันก็สิตาย
อันนี้อันนี้มันยังใส่ได้อยู่บ่เนี่ยจ้ะ
อันนี้มันก็
บางอันเสียด้วยจังได
ตอบ ใส่ได้อยู่มันหลายมือไปมันก็สิเหลืองก็นี่มันได้มันก็สิฮอดอาทิตย์นึงมันก็สิกำแล้วเป็นดำๆไหมลูกแต่มันก็แจกเป็นตัวมอนน้อยๆน้อยๆน่ะ
อ๋อจ้ะ
มันของก็หลายเนี่ย
อ๋ออันตัวนี้ก็บ่หลายอะไรซ้ำ
จ้า
ค่ะวันนี้พวกเราก็จะมาดูชนิดของไหมนะคะ
ไหมมีชนิดอะไรบ้างครับ
มีสามอย่างจ้ะ มีสี่อย่าง แต่ว่าอย่างที่หนึ่งบ่มีอย่างเพิ่นเอิ้นไหมสาวลวงนะจ้ะไหมบ่มีอันนี้มันคือคัดออกจากอันเขาบ่มาหันอันลอกออกอันหัวขี้ลายนั่นเถาะอันเนี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นไหมที่หนึ่ง เนี่ยไหมน้อยเพิ่นเอิ้นไหมน้อย
ค่ะ
อันนี้ไหมลืบ อันสาวลวงนั่นคือสาวเทียเดียวแล้วเลยบ่มีคัดออกทุกทีนะจ้ะ
อืมค่ะ
อันนั้นยายบอกว่ามีซะอันนั้นน่ะ
ค่ะ
ยายบ่ได้เฮ็ดจักเที่ยเฮ็ดแต่ไหมลืบไหมน้อยแล้วก็ไหมอันทอดเนี่ยไหมปากหม้อเอิ้นไหมปากหม้อ
อ๋อมีสามไหม
จ้ะ
ที่เรียกกันใช่ไหมคะ
จ้ะทีนี้ยมกันมีสามอย่างนี่ล่ะอันนั้นก็อันนั้นแต่ว่ามันเป็นหลายเพราะมันไม่ได้คัดมันสิเป็นอันเดียวกันหมดทั้งสามอันนี้มันสิรวมเป็นอันเดียวกันหมดอันไหมสองดวงน่ะเพิ่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันต้องคัดแยกออกไหมจ้ะ อันนี้ก็อันแรกขั้นแรกขั้นที่สองขั้นที่สามนี่ไหมจ้ะ
ค่ะแล้วค่อยไป นำไปทอใช่ไหมคะ
จ้ะอันนี้ก็ต้องไป หมายว่าสินบ่งามมันบ่สวยอย่างนี้แม่จ้ะอันนี้แม่ก็อันนี้ไม่เห็นได้อยู่แต่มันบ่สวยแต่มันสวยใช่ไหมจ้ะอันนี้มันเสร็จน้อยมันเรียบดีใช่ไหม
ค่ะ อืมมันก็จะทำให้ไหม แยกแบบว่าสวยกับไม่สวยราคาก็จะต่างกันใช่ไหมคะ
จ้ะ ต่างกันค่ะอันนี้กิโล700อันนี้กิโล1,700
อืม
นาทีนะจ๊ะ
นี่ก็เป็นวิธีการทอผ้านะคะ อันนี้เป็นผ้าอะไรคะคุณยาย
ผ้าอัน ตำหัวสิน
เนาะ
บางทีว่าหัวสินหัวเปียติดหัวเปีย อันนั้นแม่นสิน
ที่ทอไปนี่ได้ประมาณกี่ผืน
ได้อัน พัน10 เม็ดมันก็ได้อันนั้นมันเม็ดละ2 เม็ดต่อผืน2 เม็ดเป็น ผืนหนึ่ง
แล้วลายที่เรา
อันนี้ ที่ได้สองนี้เนี่ยเจ็ดผ้าสองเนี่ย
อ๋อ แล้วลายที่เราทอนี่เป็นลายอะไร
ลายอัน ลายดอกจัน
ลายดอกจัน เป็นลายที่นิยมไหมคะ
ลายนิยมเลยเนี่ย
อ๋อค่ะอันนี้ก็เป็นแค่หัวผ้าถุงไม่ใช่เป็นผืนใหญ่
หัวผ้าถุง ไม่ใช่เป็นผืนใหญ่ หัวผ้าถุงติดหัวมัน
แล้วเอานอกจากไปเป็นหัวผ้าถุงนี้เอาไปเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ
เอาได้ เขาไปตัดเสียนะ
อ๋อค่ะเป็น
มันทางเป็นนั่นเขาท้อใหญ่กว่านี้เป็นไปตัดเสีย
อ๋อ
นี่ที่ละ นี่ผู้ตัดอยู่แม่นั่นก็ตัดอยู่แต่
All the time to keep you off my mind.
ครับคืออยากทราบว่า กลุ่มทอผ้าของบ้านหนองเขื่อนช้างนี่มีการแปรรูปสินค้าอะไรบ้าง
อืมแต่รูปก็ เย็บเป็นเสื้อสูทเสื้ออะไรเนาะเสื้อคอกินเขาไม่ได้ทาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำกระเป๋าทำ เออ
แล้ว ลูกค้าส่วนใหญ่จะ แบบไหนครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ เป็น ก็มีทั้งชาวบ้านก็มีอาจารย์ก็มี หลายๆหน่วยงานก็มีค่ะอย่างชาวบ้านก็มาเอาไปสมมาไปไหว้เป็นอาจารย์เหมือนเมื่อกี้นี้ก็เอาไปฝากแล้วไปตัดใส่เองด้วย
แล้วมีการแบบพัฒนาส่งออกไปประเทศต่างประเทศไหมคะ
ก็พัฒนา ก็พักอยู่แต่ก็ธรรมดาบ้านเรามันก็ความรู้น้อยยายน่ะ เออโอเคไฟเน็ตก็ทำไม่เป็น แต่พวกลูกหลานที่เรียนจบเป็นคุณครูก็ไม่ค่อยมีเวลา เขาก็อยากทำอยู่แต่ไม่ค่อยมีเวลาก็เลย ยกเลิกไปมีคนอื่นมาเอามีคนอื่นมาซื้อมาถ่ายรูปส่งไปดูถ้ามีออเดอร์ก็มาเอาก็มี ซักๆกันไป แต่ก็ไม่มากไม่มากเท่าไหร่แล้วค่ะ
มีหน่วยงานที่มาดูแลมีบทบาท
มาดูแลประจำค่ะ พวกพัฒนาชุมชนก็มาพวก พาณิชย์จังหวัดกรมการค้าภายในอะไรเนาะพวก หน่วยงานทุกหน่วยงานพวกอาจารย์โรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ก็มาด้วยอุดหนุนแต่ที่ฝ่ายส่งเสริมก็เป็นพวกพัฒนาชุมชน มาประจำ แล้วก็พวกหน่วยงานอื่นสหกรณ์อะไรอย่างนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ นี่เป็นกลุ่มผู้ซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ขอสัมภาษณ์คุณแม่หน่อยนะคะ ว่าทำไมอยากมาสนใจที่จะมาซื้อผ้าไหมที่นี่นะคะ
ผลิต สินค้าพื้นบ้านของเราในการจะสนับสนุน ผ้าพื้นบ้าน เพื่อให้ ทาง ชุมชนได้มีรายได้ส่งเสริมในการที่จะ ให้ หมู่บ้านของเราได้เผยแพร่ผ้าพื้นเมืองเพื่อจะได้สนับสนุนในการที่จะได้เป็นใน อาชีพเนาะเป็นอาชีพ ส่งเสริมพัฒนาให้หมู่บ้านของเราเจริญ ก้าวหน้า
ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นภูมิปัญญาที่มีมานานนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ที่ช่วยสร้างรายได้ให้ชาวบ้านตำบล บ้านหนองแขนช้างนะคะ สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณชาวบ้านบ้านหนองแขนช้างนะคะ ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้เราได้ศึกษาค่ะ ขอบคุณสมาชิกกลุ่มทุกคนที่ช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่ และขอขอบคุณอาจารย์ขนอมพิกุล ที่ให้โอกาสเราได้ศึกษาเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Oh, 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 oh.